สั่งเป็นพิเศษเส้นนะครับผม สะใจได้เลยครับ ขายดีป่ะครับ
ก็พอได้อยู่ค่ะเรื่อยๆอยู่
ดีกว่าเดิม
ไม่ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้คนเกี่ยวข้าวเด้แรงเงียบๆจ้ะคนออกทงหลาย
<laughs> อ๋อครับผม
คนออกทงออกไร่หลายคนบ่ค่อยอยู่บ้านช่วงนี้
สะใจ ถามแม่ค้าแล้วเมื่อกี้นี้ดาร์กหมด
<laughs> กระตูดหมด
<laughs> ครับผมกระตุ้นหมด เอาอย่างครับผมเดี๋ยวกินกับหมูกระจกก็ได้ครับผม
ลูกค้าพิเศษหลายเจ้าอยู่มื้อนี้
ตูดหมดครับผม
หมดนะคะ <laughs> โทษทีนะคะวันนี้
พอเป็นยังครับ
ลูกค้าพิเศษกระตุ้ดเยอะเหลือเกินวันนี้
<laughs> มีแต่คนหมักมาแล้วครับ
<laughs> แอน <laughs>
สุดยอดเลย ถัดจากป้อมตำรวจมานิดนึงครับผมเจอเลยให้จับป้อมตำรวจทางออกไปวังสามหมอ ทับใจมากครับแซ่บ นี่ครับหลังโรงเรียน ส้มตำต้มเส้นลูกชิ้น น้ำแข็งเย็นๆก้อนยาวๆ สองก้อนเต็ม เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวกินกับหมูกระจกรอบนี้ มีถั่วฝักยาวด้วย โอ้สุดยอดครับผม เทียมเจียวเยอะๆ ตีนนะที่แบบ
โดนแน่ๆ
ใครมากินนะติดใจครับบอกเลย
กี่ถุงคะ
เทน้ำซุปครับผม เนี่ยซุปต้มเส้นต้องเป็นแบบนี้ครับ แซ่บมาก สอง สาม สี่ สัก5ช้อนครับผม พริกขั่วด้วย จะได้หอมๆครับผม หอมคนละแบบกับพริกเผา 3 5ช้อนเหมือนกันครับผมอย่างละ5
ได้แล้วค่ะถุงนึงเนาะ30ค่ะ
เรื่องความเข้มข้นครับผมโอ้ย
ค่ะ
ครับ <laughs> ตีนแดงๆ ทำลูกชิ้นแดงๆให้ดูครับผม นี่ ชิ้นแดงๆ โอ้มีดากด้วยครับผม เดือดดากแบบ แดงๆสวัสดีครับผม มาครับ แดงสะใจไหมล่ะครับผม พิเศษเส้นครับผม เยอะมาก บอกเลย ขอคล้นกันครับผม มนุษย์ก่อน จะตักเส้นให้ดูได้เยอะขนาดไหนครับผม สุดยอด ทีเด็ดครับผม แซ่บมาก ตีนแดงๆ เปื่อยพอดีเลย แซ่บมาก เผ็ดสะใจดีครับผมสุดซัด ทีเด็ดต้องถั่วจิ้มกะปิครับผม สมบูรณ์แบบเลยมีแบบนี้ อร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม เดี๋ยวผมจะใส่กะปิด้วยประเทศนี้ต้มเส้นใส่กะปิ ต้องเอาถั่วสาดๆครับทิ่มออกมา กัดเดาทิ้งไว้ รับรองครับ สุดยอดมาก เยอะๆเลย ละลายครับ อีกมิติหนึ่งครับผมก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ได้ครับผมลองเบิ่ง รับรองรับประกัน รับประกันความเข้มข้น ถ้าตัวหายละลายครับผม เขากินมาถึงเป็นก้อนมันอยู่โอ้โห ใส่กะปิแล้วต้องเพิ่มความหวานนะครับผม ความเปรี้ยวอีกนิดหนึ่ง
สวัสดีครับ
Perfect กินไปปรุงไป
พี่ฝากบอกว่าวันหลังให้มาสักประมาณ4-5 โมงเย็น
เข้มข้น
ไม่ได้ครับ
เอาแซวเล่น
ถ้าอย่างนั้นก่อนแกจ่ายเป็นอาทิตย์เลย
เออแล้วใจดีอยู่นะ
อาทิตย์เลย
พี่มาก่อนหน้านี้แป๊บนึง
ผมมาถึงนี่ เมื่อวานนี้ยังค่ำอยู่
ใช่ น้องฟังไหมว่าน้องเขาถามว่าผมมาช้าหรือมาเร็วก็คือว่าถ้าเกิดประมาณบ่าย 2ตรงก็คือเร็วแต่ถ้ามาประมาณนี้ก็คือพอดีปกติแต่ถ้ามาหลังบ่าย 3ก็คือช้า <laughs> พี่ก็เลยว่า วันหลังบอกเขานะคะให้มาสัก4-5 โมงเย็น
จะกลับบ้านตอนไหน
ค่ะ
ใส่กะปิอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผม ที่สำคัญต้องให้กะปิมันละลายนะครับผม มันถึงจะแซ่บ ขายแบบ ปกติ30 บาทอันนี้พิเศษ40ครับผม หมูกระจกด้วย กลายเป็นหมูเส้นแล้ว อยากเกือบเปื่อยหายครับผม แล้วผักก็มีกะหล่ำก็มี โดดีลงเลยนะครับผม จวดจัด ก็ตั้ง3ตีน ข้าวมันไก่ป่ะครับ
จ้าเพราะว่าตอนนี้คือคนเกี่ยวเขายังไงมันเลยอย่างเงียบๆอยู่
โอเคครับผม
ตั้งแม่ค้าก็ยากเกี่ยวเขานำ
<laughs> นั่นแต่แล้วครับ
จ้า
เดี๋ยวน้ำมาชิมของมันไก่ครับผมรับรองแซ่บมากแน่นอนแหละ
ไปล้างแล้วนั่นละ รอชิมรอชิม ชิมครับ
ข้อไก่ ขอเป็นเทียนไก่อยู่แล้วครับผม ต้มเส้นนี่ครับตีนไก่โครงไก่ ให้ของมันไก่อีกแบบน้ำกันได้สบายเลยแหละ เข้มข้นสะใจครับรอบนี้มีกะปิ นัว ข้นขวานนี่ไม่ได้เสียเป็นแบบ ริ้วเนื้อครับผมริ้วเนื้อไก่ แซ่บที่สุดแล้วครับผมสำหรับต้มเส้นที่กินมา แต่ก่อน ชอบมากเลยทำเองไปครับตอนมีร้านดังเรียนแล้ว มาซื้อกินเลยจบแซ่บ ถึงตอนกะปิ <laughs> ใส่กะปิจะเป็นจริงครับผมแต่มันเหลือข้นขอนที่ถึงตอนโคโลบางทีมันเข้มข้นมากๆเลย สะใจมากไปแล้วครับผม แซ่บมากสวัสดีครับ